สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยที่3คู่นี้เอามาจาก3ลีกใหญ่ในยุโรปเลยดูคู่แรกไปที่ลาลิกาสเปนก่อนในเวลา2ทุ่มตรงนะครับเราจะไปดูเรอัลมาดริดครับทีมรองจ่าฝูงนี่จะเปิดบ้านเจอกับทางอูเอสกาทีมอันดับ 18 นะครับโดยคู่นี้เจอกับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นมาดริดเอาชนะ3-2ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมว่าเป็นยังไงกันนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับล่าสุดเสมอกับทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักมาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก2-2นะครับส่วนทางอูเอสกาเนี่ยชนะเป็นการเสมอ 4 แพ้ 1 ไม่ชนะใครเลยนะครับล่าสุดแพ้กับทางเรอัลโซเซดัดมา 4-1 ไม่ค่อยดีเลยนะฮะไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับมาดริดในข้างหลังจะมีทางเอเดร์มิลิเตาครับตรงกลางใช้เป็นทางลูคัสบาสเกสโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคาริมเบนเซม่านะครับส่วนทาง เอสกาข้างหลังจะมีทางปาโบมาเฟโอครับตรงกลางจะมีทางบอคากาเซียโดยหน้าเป้าจะเป็นทางราฟาเมียครับคือต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยแพ้คาบ้านมา 2 เกมติดๆซีดานไม่ยอมจะขายขี้หน้าแพ้ในบ้าน 3 เกมติดๆแน่ๆเกมนี้ผมมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทางเวสกาเนี่ยฟอร์มแย่ครับ7เกมแรกในลีกเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้อั้นครับมาดริดรอหาที่ลงอยู่นี่เล่นในบ้านด้วยไม่น่าจะพลาดครับผมมองว่ามาดริดจะกลับมาชนะสักทีในบ้านนะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเวสกา3-1ครับคู่ที่2เรามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเราไปแอนฟิลด์กันนะครับไปดูลิเวอร์พูลครับรองจ่าฝูงเหมือนกันนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทีมฟอร์มแรงอย่างทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ไม่แพ้ใครมา4เกมติดๆนะครับทีมอันดับ12โดยเจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลเอาชนะ3-2ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดเล่นในบอลยุโรปเอาชนะมิทิลันมา2-0ส่วนทาง เวสต์แฮมเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับเสมอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มา1-1ไปดูที่ตัวผู้เล่นนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะใช้เกมรับโอ้โหป้ายแดงเลยนะครับไลส์วิลเลียมเจ้าหนูดาวรุ่งนะฮะตรงกลางจะมีทางจอร์จิโนวานไดดมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดียโก้โชต้าครับส่วนทางเวสต์แฮมเนี่ยข้างหลังจะมีทางฟาเบียนบาลบูเอน่านะครับตรงกลางจะมีทางจารอดโบเว่นโดยหน้าเป้าจะเป็นทางปาโบฟอร์นัลส์นะครับวันนี้จะไม่มีทางมิเคลอันโตนิโอนะครับ ก็ต้องบอกลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรับนะฮะจะจัดการอย่างไรเมื่อใช้ไลส์วิลเลียมต้องมาติดตามกันในวันนี้แต่ว่าภาพรวมเนี่ยพวกเขากำลังมั่นใจนะครับชนะมา3เกมติดๆแล้วก็ในบ้านค่อนข้างจะไว้ใจได้โดยทางเวสต์แฮมครับตอนนี้ร้อนแรงครับพร้อมชนได้ทุกทีมแต่ว่าปัญหาอยู่ที่เกมรับนะครับเสียประตูค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ยังดูรั่วๆอยู่สำหรับเกมรับเพราะฉะนั้นดูแล้วลิเวอร์พูลเก่งในบ้านครับผมถือหางเจ้าบ้านดีกว่าผมมองลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป3-1แม้ว่าหลังจะมีปัญหานะครับแต่จะทดแทนด้วยเกมรุกครับคู่สุดท้ายเรามาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันในเวลาตี 3เราไปดูหนองครับทีมอันดับ15วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมจ่าฝูงคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นแปเชลชนะ2-1ครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ น็องต์เนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ ล่าสุดเอาชนะบรัสมา 3 ประตูต่อ 1 ส่วนทางเปแอสเชเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับ ล่าสุดเอาชนะอิสตันบูลบาซักเซฮีมา 2 ประตูต่อ 0 ในบอลยุโรปนะครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับ วันนี้น็องต์ข้างหลังจะมีทางเดนิสอัปเปียนะครับ ตรงกลางจะมีทางโมเสสซิมง โดยหน้าเป้าจะมีทางโคโลมัวนี่ครับ ส่วนทางเปแอสเชเนี่ยข้างหลังจะมีทางติโลเคเลอร์ครับ ตรงกลางใช้ราฟินยา โดยหน้าเป้าจะเป็นทางมอยเซคีนที่มาและกลายเป็นเล่นดีนะครับคุณที่ต้องบอกว่าน็องต์เนี่ยชนะเกมล่าสุดหลังจากที่ไม่ชนะใครมา 4 เกมติดๆ แล้ววันนี้ต้องมาเจอต่ออย่างทางเปแอสเชเนี่ยงานหนักแน่ๆ ส่วนทางเปแอสเชเนี่ยวันนี้ไม่มีเนย์ม่าร์ไม่มีอิกาดี้นะครับ แต่ว่าพวกเขากำลังเครื่องร้อนครับ โดยเฉพาะเกมรุกอย่างที่บอกครับ ทางเอ็มบัปเป้ทางมอยเซคีเนี่ยช่วยกันยิงได้ดี เพราะฉะนั้นคู่นี้มองว่าเปแอสเชแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนไม่สมประกอบแต่เท่าที่มีอยู่น่าจะผ่านได้ครับ ผมมองว่าเปแอสเชจะบุกมาชนะน็องต์ได้ถึงบ้าน 2 ประตูต่อ 0ครับ สรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่ลาลิกาสเปนเนี่ยเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านเอาชนะเวสกา3 ประตูต่อ 1ครับคู่ที่2ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด3 ประตูต่อ 1และคู่สุดท้ายครับเปแอสเชครับจะบุกมาชนะน็องต์ได้ถึงบ้าน 2 ประตูต่อ 0ครับแล้วก็ลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกเลยกันในการแอดไลน์มาที่ @rich-rich นะครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ